Plat หนึ่งไม่กูยังไม่เริ่ม
เอ้ยมึงไลฟ์ดิ Discord ไลฟ์ Discord
ไม่ เข้าดูได้แล้วเข้าดูได้แล้วกูยังมันยังไม่เริ่มไงมาดิมาดิ
เอาเหรอเดี๋ยว
มันเล่ง plat หนึ่งอะนะ
แพทเหนือกาก
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไง spectate ขนาดนั้นเลยเหรอทาบาชิจริงบ่
กูว่ามันต้องเล่น edit แน่นอนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กหัวดอยแต่ เด็กโนเบนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่ะเด็กโฮปว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เด็กโฮมแรงหนึ่งว่ะต้องมีท่าไม้ตายแน่นอนยูเค ยูทปีกว่ะ come on boy
โดโดโดอ่ะโกโก้
โกโก้โดโดโดโปโปโป
โปโปโป โปโปโปฮะ
อะไรอ่ะ กูสากดคูณสองนี่คือเขาอ๋อเขาคิดอยู่ใช่ไหม
เออแม่งคิดอยู่คิดนานไอ้เหี้ย
กำลังคิดแบบ คิดแบบแพทหนึ่งกูมันโกสี่เว้ย
มึงรู้ป่าวว่ากูเล่นเด็กอะไร
เรียกอะไรวะ
อีดิท
ทุเรศไอ้เหี้ย
<laughs>
หนังหมาไอ้สัส
เอ้าคิดเล่นได้ไงวะก็กูเห็นมัน
แย่แย่ ถ้ามึงเล่น edit แล้วมึงยังแพ้มันอีกเนี่ยกูก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอ่ะ
อีดิทมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพื่อน
ไม่มันก็เป็นข้ออ้างของพวกเล่น meta tier หนึ่งอะไรไอ้เหี้ย edit เนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเพื่อน
no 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 โอ้เพื่อนผมเล่น deck ขยะเอ้ย no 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 no
มันเก่งยังไงวะอีดิทก็กูเห็นมันไอ้เฮียจู่ๆมันก็มาเล่นกับกูไว้กูเลยเล่นอีดิทเว้ย
ไอ้ แน่แน่แน่ ไม่
เออ
no no นี่มันก็อ้างของพวก meta man ไอ้เหี้ย meta man
กูเล่นแค่ deck เดียวเองไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้พว ก meta man แต่มึงเล่นบาคุระยังดูมีศักดิ์ศรีกว่าเลยเพื่อน
ศักดิ์ศรีเฮียอะไรเล่นบาคุระสู้ไม่ได้ดีกว่าไอ้เฮีย
สู้ได้
สู้ได้ก็เฮียละ
มึงก็เดทอะไรมันเดี๋ยวเดทตัว
มันยากไอ้กีดมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เฮีย
เดสติเน่ นาโดบิงวันนี้มันการในตำนานเมื่อ7 ปีที่แล้วเลย
ยูโทเปียเซิร์ฟ
เขาใช้ตัวนี้กันด้วยเหรอวะยูโทเปียยูโทปิกเสกเก่งเหรอวะ กูเห็นแม่งเล่นอยู่ตัวเดียวไอ้แรงไอ้ number 0อะไรยูโทเปียอะไรแล้วก็โดมอนมาแล้วจบ turn ก็แปลงเป็นตัวใหญ่แล้วก็แบบ คิมูจินะอะไรเงี้ย
แล้วดูชื่อมัน Playmaker
เออมัน playmaker กว่ามึงอ่ะมึงอะ no brain maker no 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 no
เอ้ยเฮีย Lightning โคบ Lightning ว่ะเอาว่ะตัวนี้มันตีแล้วไม่รับเอฟเฟกต์นี่
ก็แค่ฮบไลนิ่งเอง ทำไมวะทำอะไรได้วะขออ่านก่อน
ทำไมอะ กูไอ้กิจทำไมวะกู Meta Maker ไม่ได้เหรอ
meta man นี่ no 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 เหม็นเหม็น
กู Meta Maker ไม่ได้เหรอฮะเฮ้ย
มึงคิดดูคือกูเจอไทบิดกูยังไม่บ่นเท่าเจอไอ้เหี้ยลุงทองเลย เพราะว่าไทบิดมันยังเคาน์เตอร์ไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เออเมตาเมเกอ้ร์
โอ มันจะเป็น
อุลาลาเปล่าเฮอุลาลาเฮ
เหม็นเหม็นเหม็น
อุลาลาไม่เฮ
สู้เขาครับ จัดเลยพี่เพย์เมเกอร์
อ้า
จัดการมันซะอ้า
แม็กซี่ทำไมวะเพื่ออะไรวะกูเล่น
เพื่ออะไรวะ อันนี้
deck อีดิทไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยแต่อันนี้เข้าใจได้นะเพราะว่ามันเป็นการ์ดเปิด combo ไงคือแม็กซีขู่แต่จริงๆอ่ะควรจะรอเปิด edit ก่อน เพื่อที่จะแบบว่า ค่อยใช้แม็กซี อย่างเงี้ยเปลืองแบบว่าถ้าเขาจบ turn เงี้ยโอเคว่ามึงได้ turn หนึ่งแต่มันก็ไม่คุ้มไง ไม่ได้จั่ว
ใช่แล้วเพื่อน
แต่ edit มันไม่ใช่ deck ลำอยู่แล้ว เอาอะเมื่อมันนมันมันเกย แย่แย่แย่ เหี้ยเด็ก
ทำไมวะ
ทุเรศไอ้เหี้ยหนังหมาไอ้สัตว์
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ย
เออตอนนี้กูเชียร์เพย์เมเกอร์ไอ้สัตว์ ตึงตึง ว้าวแพทหนึ่งเลยว่ะ ทำไงถึงจะได้ขนาดนั้นยัดเข้ฉายา Two Duelist ของจริง
ฉายาอะไรวะ
มันมีฉายาอยู่ไหม Two Duelist <laughs> ของจริง แต่ดูแล้วน่าจะเป็นโฮปจัดๆแหละ
แต่ว่ามันน่าจะทูดูเอลลิสไม่ออกแล้วว่ะ มึงรู้ว่าทำไม
มึงเหี้ย
เพราะว่ากูมี skill เดนเพื่อน
โคตรแย่เลย
<laughs>
มึงว่ามึงใช้ skill เดนปุ๊บมันจะกดยอมแพ้เลยวะ
กูว่ากด มึงจะสู้ยังไงวะเฮีย
เอ้ยแล้วมันจอยมาได้ไงวะกูสงสัย โง่หรือเปล่าเนี่ย Battle Phase แทนที่จะ combo ก่อนอ๋อโห no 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 no
<laughs>
จบแล้วไอ้เหี้ยแพทปลอมไอ้สัตว์ <laughs> เอา
มึงทำอะไรกูไม่ได้เว้ยมันจะถอดมันถอดมันก็ใช้ไม่ได้เว้ยเพราะมันโดน skill เดนเว้ย
มันก็ใช้ไม่ได้มันแค่จ่ายคอร์สเฉยๆมันก็ถอดไส้ ไอ้เหี้ยนี่แรงหนึ่งจริงปะเนี่ย
เออ เฮ้ยมึงอย่าดูถูกคนอื่นดิเพื่อน
เอ้า
อ๋อถ้า
ไอ้สัตว์นี่
รีมูฟแทนการตายได้เอฟเฟกต์ของโฮปเซต
เพื่ออะไร เสียไส้ฟรีเสีย move ฟรี แล้วก็จบ turn
ยิงแม่งทิ้งเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่มันยิงได้เหรอ อ๋อชัดเจน ยิงหนึ่งตัว แพ้แล้วมั้ง
มึงได้ตายไปแล้วเว้ยเพื่อน กูขอโทษด้วยโกเมนาไซนันโดเดสึ อ้า ไอ้เหี้ยแพทหนึ่งยอมแพ้ว่ะ
เสียงหัวเราะของพวกส้นตีน
ไอ้ยมึงอย่าเปลี่ยนมาเล่น deck meta ก็ได้นะกูมีหลาย deck meta ไอ้เหี้ยมันไม่เล่นกับกูแล้วมันออกเลยวะกินมันออก
ก็สมควรนะจริง
ขนาดไหนวะ
มึงลงมาเลย
อันนึง
ก็มาดิครับ
ไอ้กูเล่นกับมึงกูไม่เล่น meta ไว้เพื่อนกูเล่น deck ดีๆเอาไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย ถ้ามึงเล่น edit นะกูมาถึงกูกดยอมแพ้เลยอะ
<laughs> ไม่ก็คือเล่นกับเพื่อนกูไม่เล่น meta แต่ถ้าเล่นกับคนอื่นกูเล่น meta ไว้เพื่อนเข้าใจปะ
อ๋อมึงใช้อะไรแบบนี้แต่แรงใช่ไหม
เออกูเล่นอะไรแบบนี้ไต่แรงไหม
กูรู้แล้วทำไมถึงอยู่แพทตีได้
<laughs> ไอ้เหี้ยคนเรามันต้องเรียนรู้ดิวะกิจ
ทุ เรศจริงๆเรียนรู้ที่จะใช้ meta
ใช่แล้ว
เรียนรู้ meta tier หนึ่งไอ้เหี้ย
ใช่แล้วอย่างนี้เลย
คนจริงคนจริงก็ต้องเล่น deck นอก meta ขึ้นได้ดิวะไอ้เหี้ย
ก็นี่ไง deck นอก meta ที่กูกำลังเล่นกับมึงเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงไต่แรง
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้กูว่ากูไม่ได้ใช้
โอ้
edit ขึ้นนะ
ผิดหวังเกลียดผิดหวังในตัวแกมากเลยเพื่อน
กูไม่ได้ใช้ edit ขึ้นไอ้กิจ
กูผิดหวังในตัวมึง แล้วมึงใช้อะไร
กูใช้ deck นอก meta ไม่ใช่ไทบิดกูไม่มีไทบิด
ไอบิด ไม่เชื่อไอ้เหี้ย โกหกไอ้สัส
กูไม่มีไทบิด
นี่มันรสชาติของคนโกหกชัด
<laughs> กูไม่ใช้ edit มึงเพ้อละ
ๆมันรสชาติของคนโกหกยังไงล่ะ พ่อมึง
เฮ้ยอะไรเชียร์อะไรในมือ ไม่ต้องเรียกไอ้สัส
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่แล้วครับเจอโล โอ้ทิ้งหนึ่งใบเพื่อเรียกกันเด้ สมกับเป็นจดแตง ทิ้งพาราเรลเอ็กซิสเลยเหรอครับ เฮ้ยกิจ
ไม่ทิ้งไปเหรอไอ้เหี้ย
โอเค ลาล่า ลาล่าลูลูกูจำได้เด็กเฮียเนี่ย
ลาล่าลูลูเหี้ยวะ
ลูลูลาล่า
ไม่บอก จะบอกว่าเรียกผิดตัวก็จะน่าเกลียดไป
แล้วมันสามารถเชนเรียกนอกเทิร์นได้ โอเค
ไม่จริงๆมันต้องจบ combo ด้วยตัวแดงไหมแต่พอดีกูสเปรย์ตัวมาผิด ช่างมันเถอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่คือบาคูล่า
ไม่ใช่บาคุระ
อ๋อคูเฝ้าก็อ๋อไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่
เด็กเอชอิมเลยล่ะ อ้าเจ็บจังเจ็บหำเลยเฮีย แต่ว่านะ
ก็แง่
อืม
ขอตัวใหญ่นะครับขอแบบ OTK ได้ป่ะแบบเนี้ย
ไม่มือกูเน่ามือกูเน่ามือกูมีเอ็ดอิมสามใบอ่ะกูจะเล่นยังไงวะ สองสามใบอ่ะ
ก็ใช้เอ็ดอิม3ใบ
มึงบ้าหรือเปล่าเอฟเฟกต์มันต้องตกดอกไปเอ็ดอิมอ่ะกูถึงบอกมันเล่นไม่ได้เว้ย อืม
แต่ deck มันเติมมือดีอยู่นะเอาจริงๆ เปิดรัว
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ
ๆ
มันเป็นเด็กยืดหยุ่นอะคิดเอ็ดอิมอะ
deck เอ็ดอิม <laughs> ไม่ใช่ deck มูฟอร์แต่เป็น deck เอ็ดอิมอะไรเนี่ย
ก็มันเป็นเอ็ดอิมผสมฟูเฝ้าอะมันเด็กเดียวกันอะ
มันก็คือ deck เดียวกันนะ เจโด
เออ
จริงๆเคยเห็นคนเล่น deck นี้ใน rank อยู่นะ ครั้งเดียว ใช่
ใช่เหรอ
ครั้งเดียวเคยเล่นเคยเห็นคนเล่นกันครั้งเดียวก็โหดอยู่นะหมายถึงว่าแบบว่า
มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ
combo มันก็ต่อเนื่องดี แต่ว่าแบบว่ามันโดนขัดแล้วมันก็แบบ สดชื่นนะ เออเหี้ยจริงเพื่อนผมให้ผมนั่งดูเขาเล่น
อ่า
meta นี่มันเหี้ยสุดๆไปเลย
เมตายังไงวะเอ็ดอิม meta มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่ไง เพื่อนผมให้ผมดูมันนั่งเล่น meta คิดเองก็ได้แล้ววะ เยส
ต้องทำงี้ว่ะคิด
ทำถูกแล้ว
อ่า เจ็บหำเลย เออ
200นะเจ็บ
มือมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะแต่ก็เล่นได้แหละ
อืม
อ่า
เออแล้วตู้หน้าไอ้แพ็คหน้าจะมาตอนไหนวะ
น่าจะเดือนหน้า2 เดือน
2 เดือนเลยเหรอ
ใช่แล้วครับ
ใครจะไปรอไหว เฮ้ยเนี่ยตายพอดีเนี่ย เร็วเร็วเร็ว
เอ็ดอินวิงทำงาน กูอยากทำ combo ต่อนะแต่มันทำต่อไม่ได้มันทำได้แค่นี้วะ
ปกติมันทำได้มากกว่านี้อ่ะ
เสียดาย เยอะ เด็กมันเป็นเด็กปูบอร์ดเลย
อืม นี่กูบอร์ดก็มา จ่าย life เอออันเนี้ยกูไม่ค่อยเข้าใจเอฟเฟกต์คือยังไงวะจ่าย life 200แล้ว special fusion ได้ตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่แล้ว
จริงดิ
จ่ายไล 2,000ใช้การ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นจากใน
เอ้ยจ่าย life 2,000
deck ได้
แค่นั้นน่ะนะ
เออ
ใช้การ์ดไปฟิวชั่นจากใน deck แล้วไงต่อ
ก็สเปรย์ได้ไงแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
นึกว่าจะแบบว่าจ่าย life 2,000แล้ว special fusion ในตัวหนึ่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ทุเรศเกินอย่างนั้นอ่ะ
ผม <laughs> ตายแล้วเว้ย เอายังไง
ใจเย็น
เอายังไง นอนนะเนี่ยนอนรอเขาเนี่ย
รีบอ่ะเพื่อน
ให้กูตายเหอะขอร้องล่ะ
ไม่น่าตายมั้ง
ตาย5,200 7,000 9,000มันสเปรย์มอนไม่ได้เว้ย
เหรอวะ
เออดีสัตว์ ใช้กบมา
เออ อ่ะไม่ต้อง ไม่ต้องตายหรอกแต่มึงจงอยู่อย่างทรมานซะ
นี่อะไรวะเนี่ย มึงเบียวเหรอ มึงเบียวเหรอมึงคิดจะเบียวจริงๆใช่ไหม
เออ
ได้เลยเพื่อน ถ้ามึงจะเบียวแล้วก็
ไอ้เหี้ยคือมันยังไม่ full board เว้ยคือกูมันทำ combo ไม่ได้มือแรกมันเน่าเว้ย ถ้ามือแรกดีกู full board ได้เลย
แต่ว่านะ แต่ว่ากูทำอะไรไม่ได้แล้วอะเพราะฉะนั้นกูจะใช้การ์ดใบนี้
อ่าฮะ เข้าใจได้
กูจะใช้การ์ดใบนี้แล้วกูก็จะทำอย่างนี้ไป ดูไว้ซะ นี่น่ะเป็น วิถีที่ถูกต้อง
<laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ยจัด
แต่มือกูเน่าจริง
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เด็กเฟอร์ฟอลอ่ะ ถ้ามือกูดีอ่ะกูปู
เด็กโฟโฟ
full board ได้เลยเว้ย
เด็กอะไรเด็กฟูฟูเหรอ
ฟูเฝ้าฟูเฝ้า
พลทหารเอกฟูฟูเหรอ
มือมันต้องดีไว้มือมันเล่นยากไว้ย
พลเอกอะ พลเอกฟูฟูวะ
เฮ้ยติดเหลืองนะเพื่อน กูโดน delete คลิปไม่รู้นะ
เหลือเหี้ยแล้ว มันก็โหยเหี้ย จนโดนไปเหี้ย เอาแก ยังไม่หยุด
เอ้าไอ้เหี้ย
กูนั่งฟังเพลงรอละ
<laughs> ทำไมวะเพื่อน
มีคอมโบเสร็จแล้วบอกกูด้วย
<laughs> มาขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เหี้ยกิจไอ้สัตว์
อย่างเหี้ย
พ่อมึงเคลียร์มาไอ้เหี้ย
ล้างสมอง
กูเบื่อชิบหายเลยเคลียร์ไมค์
ไอ้แบรนด์นั้นมันโดนแบนเพราะว่ากับดักที่ชื่อว่าเกียร์มารู้จักไหม
กับดักอะไรวะมีอะไรกับดักชื่อเคลียร์ไมค์
กับดักที่จ่ายไร500ทายการ์ดหนึ่งใบในมืออีกฝ่ายถ้าทายถูกอีกฝ่ายดิสออบอเอามือ ที่เป็นหน้าคนสิ้นหวังอ่ะ
มันจะโดนแบนทำไมวะ กูงง
คนจะเก่ง มึงก็ทำให้อีกฝ่ายได้การ์ดขึ้นไปที่มึงทายถูกแล้วมึงก็ทายการ์ดในมือไป
มือกูเล่นไม่ได้ว่ะมือกูเน่า
มันจะยาก มึงก็มือเน่าทุกตาอะไร
เอาไอ้เหี้ยอันนี้จริงๆมือกูอ่ะมือเอ็ดอิมอ่ะมันต้องไม่เริ่มที่หมีไว้มันต้องเริ่มอีกตัวหนึ่ง
อ๋อกูไม่เข้าใจ combo แต่จริงๆตอนนี้จะถ้าพูดเรื่องมือเน่ามือกูก็ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่ามึงมี hand trap ไง
ใช่แล้วมือกูเลยเน่า
เอ้ยอันนี้อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ฮะ อะไร อยากรู้อะไรฮะ
ไม่ดีกว่า
อยากรู้เลยเลยให้
ไม่ถาม ไม่รู้ เออ นี่เล่นไม่ได้นะ
ขนาดนี้เหรอวะ
เออปกติมันจะมีใบ search อยู่อีกใบหนึ่งเว้ย แล้วอ่ะเอาไว้มา bet ได้แต่อันนี้มันไม่มีการ์ด bet เลย ต้องเล่นแบบเล่นอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพลงเหี้ยนี่เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมตก ลองร้องดิโกซุ
เอ้ยเดี๋ยวไหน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 เล่นแล้วเดี๋ยวรอบหน้าขอลอง deck หลายๆ deck หน่อยแล้วกัน
ลองเด็กมา
แต่ว่าเล่นไม่เป็นเลยนะไอ้ deck ที่จะลองอ่ะ ไม่รู้อ่ะทำ deck มาแต่เล่นไม่เป็นไงก็เลยแบบว่า
เด็กอะไร
เออนะเดี๋ยวลองเล่นดูเดี๋ยวก็รู้ไง
อ่าได้ได้ได้
กูไม่ได้ meta ไม่ต้องห่วงไม่ meta กูไม่ได้ meta จริงกูเบื่อ มึงคิดดูกูกด rank อะมึงเจออยู่สี่ deck คือ เจออยู่สี่ deck กับอีกอย่างหนึงก็คือพวกหัวโตเว้ย คือ สี่ deck ที่เจอก็คือเจอไทบิเจอไดตอนเจอวิชวลวิชวลเบอร์นี่นานๆจะเจอสักทีไม่ได้เจอบ่อยแล้วก็เจอสกายสไตล์สไตล์สไตล์ที่เจอบ่อยสุดละ
อ่าฮะ
นั่นแหละเว้ยกูก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ เหี้ย แม่ง
โอ้โหเชียดแม่
น่าเบื่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเล่น
มือเหี้ยมาก
deck เรา meta
อย่างนี้ก็ได้วะ <coughs> คุณต้องเล่นอย่างนี้จริงเหรอวะ
ทำไมอะมันไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้มมือเน่ามาก ทำอะไรไม่ได้เฮีย มือเน่าอ่ะ พื้นละ500
ไม่แค่ปืนแล้วอะไร
Forbidden Droplet เหรอ โอเค
อืม
ทิ้งลาล่าทวินชิกิ
ไม่มีเดียวก็พอ
นี่รถอะไร รถเร็วอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเลย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยใช้ ทำอะไรได้วะ
ไม่ได้มันใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ไง
เอาละขึ้นอยู่กับมือใบนี้ละ
อือฮึ
โอ้โหเหี้ย โอ้ยเล่นไม่ได้เลยว่ะเพื่อน
มึงก็พอๆกูอ่ะ
นี่มันเน่าเน่ามาก กูหนักมากอะแบบ ปกติเล่นนี้วิทวินจะไม่เคยหนักขนาดนี้เนี่ย
ใช่เหรอ
นี่เป็นมือที่เหี้ยที่สุดตั้งแต่เล่นเกมเล่น deck นี้มาละ
เคลียร์ไม้แล้วกัน เคลียร์ไม้แล้วกันงั้นเจอเคลียร์ไม้แล้วกัน ฟิวชั่นนอก turn
อืม คือเหมือนเป็นการหลักเลยนะ สนามเนี่ย
มันก็การ์ดหลักแหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรเล่นเว้ยถ้ามันมีอะไรเล่นมันจะไม่ใช้การ์ดใบนี้เว้ย
เนี่ยมึงก็ลงมอนมาตีเนี่ยตัวหนึ่งไว้แล้วมึงก็ ออหน้ากูกูตายละ
ขนาดนั้นวะ
มันเหี้ยมากจริงๆอ่ะ Come on boy ไม่เป็นไรเพื่อน ถ้ามึงไม่ทำเดี๋ยวกูทำเอง
เอาวะ ไอ้กิจใจเย็นมึงฉันเล่นชอบ surrender จังเลยไอ้เหี้ย อย่าไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย
ก็มันเล่นไม่ได้แล้วเปล่าวะ
มือกูว่าไม่ขึ้นเนี่ยถ้ากูขึ้นกูได้มากกว่านี้ไอ้เหี้ยทำไมมัน เน็ตกากอ่ะ
ใช่กลัว
กูเนี่ย
เออนี่มันเป็นสามัญใช่ไหมคอชีสเนี่ยเห็นคนก็ใช้กันเยอะเหมือนกัน
มันสามัญประจำฟิวชั่นไว้ พอ deck fusion มัน
อ๋อมันสเปรย์มอนได้ใช่ไหม
ใช่แล้วไม่ใช่มันไม่ได้สเปรย์มอนไว้มันบอกว่าถ้า ทำฟิวชั่นมันจะสเปรย์มอนได้
ไม่จำกัดเด้อ ไม่น่าใช่
มันบอกว่าต้องอัญเชิญฟิวชั่นไว้ถึงจะสเปรย์มอนสี่ดาวหรือต่ำกว่าจะในมือเอ้ยในสุสานได้
อืม Capital Effect Ritual จั่วสองใบแล้วก็ทิ้งสองเอฟเฟกต์นี้นี่สุดยอดเลย
ไปไหน
พอทีมเนี่ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเนี่ยมึงออหน้าเนี่ยกูตายแล้วนะแต่เดี๋ยวเร็ว ได้เปลี่ยนเทคเล่น
ใจเย็นดิ ไซเบอร์ทูธ มันต้องทำอย่างนี้จริงๆว่ะเพราะกูไม่มีอะไรเล่นเว้ย
อืม
โอ้โห ได้อยู่
เคทูคิง <laughs> อย่างเฮีย
มันเที่ยไหนวะ
เฮ้ยเฮียการ์ดเทพไปแล้วเว้ยการ์ดที่ถูกแบนไง
อันนี้คือยังไม่ full board นะ full board มันจะได้ไอตัวขัดอีกตัวหนึ่งไว้เป็นไอตัวที่ เหมือน Light and Darkness อ่ะคือ full board ไว้แต่มือมันเน่าไว้ถ้ามือมันดีอ่ะกูบอกเลยว่ามัน set board ได้เหี้ยมากเลยเว้ย deck เนี่ย
ถ้ามือมันดีมันจะลงทูคิงได้ปะ
ไม่มันยิ่งกว่านั้นอีกเว้ยมึงจะได้ไอตัวอโพโลซ่าอีกตัวเว้ย
อ๋อโอ้อันนั้นเฮียจัดเพราะว่าอโปโลซ่านั้นขัดเนบิรุสได้ยังไงล่ะ
ใช่เพราะว่าอีกฝ่ายจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า turn แรกกูจะ set board เป็นกบเป็นทูคิงแล้วก็เป็นอโพโลซ่าเว้ยมึงจะทำอะไรได้ปะล่ะ
เฮ้ยเหี้ยอย่างโหด
มันเหี้ยไว้ยมันทุเรศเว้ยถ้ามือมันดีนะแต่ถ้ามือมันเน่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไอ
อืม
เฟอร์ฟอล
ไหนว่าเราเดินหาเด็กกันที่ไหนว่า